ลูกพืชปลูกสุขปลูกทรัพย์โดยแม่อุ๊พาปลูกทรัพย์สวัสดีค่ะ เมื่อวานนี้ไปเจอดอกไม้สีสวยนะคะ เป็นดอกสีฟ้าอมม่วงเตะตามาก ก็เลยค้นดูกับถามอากูอ่ะก็เลยทราบว่าชื่อต้นพยับหมอกหรือเจตมูลเพลิงฝรั่ง ชื่อฝรั่งว่า white plumbago และพยับหมอกเป็นต้นไม้มงคลของคนเกิดประจำวันศุกร์คือสีฟ้า แฝงความหมายถึงผู้มองโลกด้วยสายตาอันสดใสและมองผู้คนด้วยความรัก และเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าทรงโปรด เนื่องจากเป็นดอกไม้ที่มีสีประจำวันพระราชสมภพของพระพันปี ถิ่นกำเนิดจากแอฟริกาใต้เป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดด ยิ่งได้แดดมากจะยิ่งออกดอกบ่อย ดอกจะออกตลอดปีปลูกง่าย รดน้ำแค่ สองหรือสาม วันต่อครั้ง ชอบดินชื้นแต่ไม่แฉะ จะปลูกลงดินลงกระถางหรือในถิงในถุงดินปลูกก็ย่อมได้ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดปักชำหรือตอนกิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ